สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire เย่เย่วันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่นะครับผม มีอะไรบ้างหรอก็จะมี ชุดนะครับ ชุดใหม่ใน Lucky Royale นะครับผมมา อูโจ โอ้น่ารักคุกกี้อโนเนะครับผมคีกูกำลังเละครับผม แล้วก็มีนี่เลย สโครบจับความร้อนครับผมกับชุดพรางพุ่มไม้ครับผมเอ้ยของจริงวะ ปาติโทวะ เราต้องลองนะครับแต่ว่า คลิปนี้จะมานี่ คุกกี้รอยัลเอ้ยไม่ใช่อะไรนะไอ้ลัคกี้รอยัลครับผม มา ความเกลือจะมาอีกครั้งครับผม <laughs> ขวามไงปะ เราก็จะมาดูของรางวัลก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม รางวัลที่หนึ่งก็คือนี่นะครับ อย่างกับลอตเตอรี่ครับผม นี่ชุดบันนี่แสนซนนะครับเราจะเบิร์ดไปเท่าเด็กกับบารูครับผม <laughs> ขวโอ้โห น่ารักเกินน่ารักมากๆผม แล้วก็หมวกบันนี่ครับผม โอ้โห โอ้ โอ้โทษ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 ซันซัมคุ้ยก็อยากเป็นกระเทยครับผม <laughs> ขวโอ้โห น่ารักอ่ะผู้ชายอ่ะผู้ชายผมยาวอ่ะน่ารักอ่ะก็จะมีเหมือนเดิมครับผมอันล่างก็จะมีกล่องแวมไพร์อะไรหูกระต่ายอ๋อมีรูปมีแผนที่เสบียงมี ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนความทรงจำแล้วก็ของอันเก่านี่เลยครับ วันนี้เราก็จะมา สุ่มนะครับ สุ่มเรามาดูกันว่า มันจะ หมดไปเท่าไหร่ <laughs> 5 ขวด มาเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดเยอะเพราะว่ามันจะเจ็บคอครับผม มาอันแรกเราต้องสุ่มอันนี้ก่อนเพราะว่าเขาแจกฟรีครับผมอันนึง มา มันต้องมาแล้วอันแรกเนี่ยมาเลยลูกพ่อเอ้ยมาแล้วเซยจัดไป มาแล้วครับผมโอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรับของเพื่อเป็นสิริมงคลครับผม โอ้ยอมโบสมาเลยนะครับวันนี้อมโบสมาลุ้นเลยครับ ช่วยลูกด้วย มาเราจะมากด600ครับผมนี่10 บวก 1ครับผม เราจะมากดนะครับผม ยังไงจังหวะนี้ออกมาแล้วออกมาแล้ว เชิญเฮ้ยเฮ้ยโอ้เจ้า Oh my god Oh yeah ว้าวว้าวว้าวโอ้ my god โอ้มาเร็วเกินโอ้โห โอ้ my god โอ้เช็ดโอ้กอดอันนี้กอดโอ้ครับหน้าจอครับผม ว้าวโอ้โห เอาโอ้ my god โอ้ สวยพี่สวยครับผมโอ้โห สวยพี่สวยครับผม หายใจแทบไม่ทันครับผมโอ้โห เรามารับของก่อนผมโอ้โหมีกล่องที่สวน คูปอง สวยพี่สวยครับผม <coughs> สุดยอด Oh my god oh shit โอ้โอ้ โอ้ สวยพี่สวยครับผมเราก็จะมานี่นะครับวันนี้ไม่เกลือเว้ยเฮ้ยโอ้โหสะใจจริงๆเว้ยโอ้โห โอ้โหแล้วก็มาสุ่มนะครับเราได้มา เราจะเป็นยังไงครับผม จัดไปลูกพ่อ มันต้องหมวกต้องมาแล้วหมวกอะหมวกต้องมาแล้วเรายังไม่ได้หมวกเลยครับผม ยังไง เช็ดเด้อ เพิ่มโก 50% ครับผมก็โอ้โหสุดยอด สุดยอดว่ามันใบอ่อนกันเลยทีเดียวครับผม สวยพี่สวยครับผมโอ้ my god หัวใจแทบวายครับผมเกิดมาไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนครับผมโอ้โห แต่ว่าก็ยังน้อยครับผมยังน้อยกว่ากอจิครับผมกอจิได้หมดไปเยอะครับผมอันนี้ก็จะมาโอ้โหแบบ มาเร็วดีก็ สุดยอดครับผมสวยพี่สวยโอ้โห จะเป็นยังไงนั้นนะครับผม เราไปใส่ดูดีกว่า เฮ้ย มาปะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งตัวก่อนเลยแล้วก็มาชุดใหม่ครับผม เชดโด เย้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้เย่ โอ้โห ได้กล่องมาครับผมเราก็จะเปิดกล่องได้นี่ตีตาครับผม ได้โก2 เท่าหลังจากจบแมตช์เพิ่มโก 50% โอ้โหสวยพี่สวยกันเลยทีเดียวครับผม ก็เราก็จะไปลองเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมได้เลยครับ มา บัดนี้ วันนี้ก็มากับ AS Common Baby อีกเช่นเคยนะครับทุย5 ขวบไงวะมากับตัวเองก็เป็นครับผมวันนี้เราก็จะไปทดสอบเล่นนะครับไปลองเล่นนะครับเดี๋ยว ลืมเราจะไปหาไอ อันนั้นนะครับเขาบอกว่ามีอยู่ใน AirDrop กับแผนที่เสบียงครับผม เราก็จะเอาแผนที่เสบียงไปด้วยนะครับเผื่อจะมีคนครับผม ไปเฮ้าไป โอ้โหน่ารักอ่ะโอ้โห โอ้โห ตุดุยตุดุย น่ารักอ่ะชุดกระต่ายโอ้โหโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีคุณก้าด้วยครับมาต่อยอะไรตรงนี้ผมเฮ้ยมันโอ้มันดิ้นได้ด้วยครับผมอย่างน่ารักเขาบอกเลย ตอนนี้เราก็จะไป ตามล่าหาพุ่มไม้นะผมหาชุดพรางกับสโครบจับความร้อนครับผม จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย ก่อนอื่นเราก็มีแผนที่เสบียงครับผมเราก็กดไปเฮ้ยอยู่ไสวะโอ้โห อยู่โคราชอโรด5 ขวบไงวะอยู่ไก่โพดแต่ไม่เป็นไรครับไกลก็จะไปครับผม ต่อให้ไกลแค่ไหนก็จะไปครับผมแต่เราต้องลงหาของหารถไปนะครับ เราก็จะไปโน่นใช่ไหม เราก็จะลงบิมาซากินะครับผมเราก็จะมาครับผม ถ้ากากก็ขออภัยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เน้นสนุกเน้นฮาไปอย่างเดียวครับผมโอ้โหเหมือนคนจะเยอะครับผม ปาโทป้าโอ้ปวดพวกโม่บักแตงวะป้าที่โทษว่าโอ้โหมันอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับผมโอ้โหชุดนักโทษเฮ้ยชุดนักโทษมาไอ้เกาะมีเกาะให้ปืนอยู่ไหนเอาปืนไม่มีเอากดยังของกูนี่กดหมดแล้วเฮ้ยมันวิ่งไปเอาปืนเอ้าโอ้ใจเย็นใจเย็นจุกจุกอย่างบ่านี้โดดออกหน้าต่างครับผมจุกอย่างเดียวเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเฮ้ยจุกครับผมโดดเอ้ยเข้าแม่เข้าแม่โอ้ยบ่เข้าวะอุ้ยแหงฟ้าวอยู่เอ้ยเอ้ยโอ้ยสโคปจี้บ่เอาแล้วไปแล้วจับสองตอนนี้เฮ้ยกระทะอย่าเฮ้ยมันมีอู้มันนี่ปืนมันชักปืนแล้วโอ้ไปแล้วกูโอ้โหไปแล้วบ่ทันไอ้ดอกไปบ่ได้ยิงไอ้ดอกไปแล้วครับจุกโอ้มันยิงกันแล้วยิงกันแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเราไม่มีปืนโอ้มี AK หนึ่งกระบอกว่าเฮ้ยยังไงมีอะไรโอ้สเปซ12ครับผมใส่ละมาดูมาดูโอ้ยแพ้ก็ได้มาเร็วนี้มาทำแม่ ประเทศไทยใครก็ได้ครับผมจังหวะนี้มาดูอยากเจอบ่เกาะสามนี่เกาะสามลูกซองโอ้โหมียาอันหนึ่งครับผมเฮ้ยอยู่ใส่ปะจะเอะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอ้โหใจเย็นๆรถไฟกำลัง5 ขวบไหมวะเราก็จะมาตรงนี้อุ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้โหจับหนึ่งครับผมน้าวอุ้ยอึดอึดใส่จับสองครับผมสวยพี่สวยนะจ๊ะ เนาะโอ้โหมันวิ่งว่ะจะไปไหนจะไปไหนคุณสวยโดนไป2 เม็ดครับผมโอ้โห ก็ประมาณ50เลยนะครับเมื่อกี้อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ข้างบนวะเอ้ยจะไปไหนล่ะคนสวยเฮ้ยอยู่ใส่คือมีปืนระวังหันเรา เรียบร้อยโรงเรียนเก๊กครับผม เมื่อกี้นายมีปืนนายยิงเราไม่ทันหรอก ขนาดมีปืนยังยิงผมไม่ลงอะนะ ผมมันใส่จุกระดับประเทศอะบอกเลย5 ขวบเมื่อไงวะเราก็จะขึ้นไปข้างบนเฮ้ยมันจะเจอคนอะไรไปช่วยหันหลังอย่างไรผมจะโอ้โห มันยิงมาเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาปะล่ะเฮ้ยจะเอาปะล่ะโอ้โหนักโทษเต็มเซตว่ะโอ้ยังไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้โหมันอยู่นะโอ้มันเอาแล้วโอ้ยหันเลยหันเลยครับผมโอ้โหโดนกระทะไปดิกระทะไปดิ ขั้นเฉียวขั้นเฉียวเดี๋ยวปั๊มยาก่อนผมโอ้โห ทำเป็นโยกทำเป็นโยกอยากหัวโยกป่ะฮะอยากหัวโยกป่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเอาวิ่งออกทำไมเดี๋ยวเจอกระโดดยิงกระโดดยิงเรียบร้อยไปหวันครับผม BS เหรอ BS ไปหวานเก็บของเฮาเฮ้ยมันจะรถมาโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพุทธเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยจะไปไหนล่ะจะไปไหนไปไหนแล้วไปใส่แล้วโอ้ยไปพูดแล้วไปใส่แล้วโอ้โหมันขี่รถมาโอ้โหกูยังเล่น AK อยู่มันยิงไม่ค่อยโดนยิงไม่ค่อยโดนไปไหน โอ้ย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 ยิงถือแต่รถห้าขวบไงวะโอ้โห อย่างนี้ต้องตามครับผมเราต้องขึ้นเรียบมาครับผมเรียบเขามาเหมือนจะ ไปไหนวะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าไปแล้วไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยเหรอครับผม ขนาดขี่รถนะเนี่ยยังขี่หนีโอ้โห ถ้าวิ่งมานี่มึงหัวแตกแน่ครับบอกเลยเฮ้ยมันไปไหนวะ มันไม่มีจริงๆหรอโอ้โหไม่มีครับ เราก็มาหาของบนนี้ก่อนเฮ้ยมีอะไรเอ้าทำไมตรงนี้ไม่มีวะเฮ้ยของหายอ่ะทำไมของหายวะทำไมตรงนี้ไม่หายอ่ะ แล้วในนี้มีอะไรเจ็ดเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมี M79 ว่ะแลนเลยเห็นยัง มาบอกเลยว่าเจอแน่ครับผมไปซ้อมมาแล้วครับผม M79 ไปซ้อมมาแล้วนะ ไปซ้อมมาครับผมไปซ้อมมาเยอะเลยล่ะเราก็จะมาหา คนหาของต่อเฮ้ยมีหมวก3ว่ะสิมีคนยิงทางแดงกูบนอ5ขวบมั้งเฮ้ยนี่มีอะไรโอ้ไม่มีครับผมอยู่นี่เฮ้ยเจ็ดอุ้ยมีระเบิด1อันครับผมเราก็จะไปกันต่อครับผม เฮ้ยไปข้างล่าง วง ไอแผนที่เสบียงเราก็อยู่นู่นครับผมเราก็จะวิ่งไปกันต่อครับผมเฮ้ยมันจะเจอคนว่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวทำอะไรโดนโอ้ยเดี๋ยวสองตัวว่ะสองตัวละเจ้าไงโอ้โหจะยิงหัวไม่ได้โอ้ยไอ้นี่มันได้ว่ะมันหลอยว่ะโอ้โหไอตัวซ้ายกำลังจะยิงตัวขวาไม่งั้นหัวแตกแล้วป่านนี้มึงเฮ้ยไปนู่นแล้วไปไหนเราจ้าไปไหนเราไปไหนอู้เจ็บเจ็บโอ้โหโดนลัดเอาลัดลัดลัดทำไมแล้วโอ้โห ห้าขวบเป็นอย่างขึ้นลาดกันครับผมเรามาอู้หูจับ3ไป3โอ้โหบอกเลยโดนยิงมีร้องอ่ะมีร้องอ่ะบอกเลยครับผมมี กระเป๋า3มาสวยครับผมเราก็จะไปที่นู่นนะเผื่อจะมีสโคปเอ้ยมีที่ อัพเกาะครับผมมาเกาะเล็กแล้วบานที่นี่ เราก็จะไปหาสโคปจากความร้อนเอาแล้วกูนั่งรถทำไมไม่ขับรถไปต่อเฮาสโคปจับความร้อนอยู่ที่ไหน ขี่ขึ้นมาครับผม เราก็มาถึงแล้วที่ตรงนี้ครับผมโดดลงเอ้ยติดใจเย็นใจโอ้กระตุกเดี๋ยวเฮ้ยนี่เดี๋ยวโอ้ยหาขวดแล้วเลยโอ้โหมีอะไรมีอะไรโอ้โหไม่มีครับผมมีกอซ่าเอากอซ่ากาซ่อมียา1อันครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราคนเทพครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ยาเยอะครับผมหาขวงไหมวะเฮ้ยเหมือนจะเจอยาข้างหน้าครับผมเดี๋ยวจอด เอายาเจิดเจิดนี่เรียบร้อยมีใครมาดักกูไหมเนี่ยไม่น่าจะมีครับผมเราก็ไปกันต่อนะจ๊ะโอ้โหยิงกันยับยับโอ้ผมยังไม่ทำอะไรเลยวงแรกยังไม่บีบเลยคนเหลือ24คน เราก็ไปกันต่อครับผม โอ้ยมันจะเจอคนไหมเนี่ยโอ้โหแถวนี้เงียบอย่างกับป่าช้าครับผม ไม่เป็นไรเราจะขึ้นไปที่ airdrop ครับผมมีอะไร มีรถครับผมไม่เป็นไรครับผมเราจะหักซ้ายแล้วก็หักขวาโอ้โหเต็มเต็มครับผมติดรั้ว <laughs> ขี่ติดรั้วเต็มเต็มเลยไม่เป็นไรเราขี่บิ๊กฟูดครับผม เราจะไปหา scope กับชุดพรางครับผมเราจะขี่มาทางนี้นี่ไง airdrop เยอะแยะมากมายครับผมเหมือนผมเล่นคนเดียวในเกมอ่ะ มันไม่เจอคนเลยว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมเราก็มารีวิวนะครับแล้วยิงคนก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะมาเฮ้ยจ้าเอ๋เฮ้ยเจอแล้ว scope จับความร้อนครับผมไหนล่ะไหนล่ะอันไหนเอาทิ้งเอาทิ้งไหนไม่ใช่เอาทิ้งเดี๋ยวกูแลนไม่หนีเห็นยังวะเราก็จะเอาใส่ครับผม มาเป็นยังไงพระเจ้า โอ้โหมัน สวยพี่สวยครับผม มันเป็นเขียวเหลืมหรือยังไงไม่รู้ครับผม เนี่ย <laughs> เขียวลืมลือลืมลือมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าถ้าเจอคนมันก็น่าจะเห็นนะเห็นแบบชัดๆเลยอ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันทะลุบ้านหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันทะลุนี่โคตรโกงเลยครับผม แล้วก็จะไปกันต่อเดี๋ยวนะเฮ้ยมันเงียบจริงๆว่ะแถวนี้ไม่เป็นไรครับผมเราก็จะจอดเพื่อมาดูว่ามันเป็นยังไงครับผมมันห่างมันเหมือนกับ scope 4ปกติไหมครับผมในนี้มีใครไหมถ้ามีเนี่ยเอา M79 ยิงแตกเลยนะบอกเลยครับผม มันไม่มีใช่ไหมเราก็มาลองทดสอบครับผมแล้วก็ มันก็เหมือนกันนะครับเราจะลองใส่ scope 4ดูครับหันไปปุ๊บ มันก็คล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามันจะมีสีเขียวๆเอาไว้จับความร้อนนะผม จะนั่น ระยะมันเฮ้ยระยะมันเท่ากันหรือเปล่าก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมถ้ามองธรรมดาก็จะ แบบว่าลายตานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเจอคนเนี่ยบอกเลยว่า จะเจอแบบ แบบมองเห็นเลยล่ะครับ แบบว่าจะเด่นชัดมากครับผมเราก็จะไปล่าคนกันต่อชุดพรางเรายังไม่ได้ครับผมเราได้แค่ 50% ก็คือได้ scope จับความร้อนครับผมเราก็จะไปหาชุดพรางเนาะ แล้วก็ขี่ขึ้นมาบนพีคครับผมบนพีคเนี่ย มันก็จะเงียบหน่อยๆนะครับผมเหมือนไม่มีคนมาเล่นอะไรแถวนี้เลย ก็ไม่เป็นไรครับผมเรามาหาของนะเราเป็นมิตรที่ไม่ฆ่าใครครับผมเฮ้ยจะมาเฮ้ย ชุดพรางพุ่มไม้ครับผมมาโอ้ของแท้วะโอ้กกไม่แล่นได้ครับผม <laughs> กกไม่แล่นได้ พุ่มไม้วิ่งได้ฮะโอ้โหพุ่มไม้ขับรถได้ด้วยฮะขัว เราก็จะขี่ไปเราจะเอาพุ่มไม้ไปยิงคนนะครับพุ่มไม้ยิงคนได้ด้วยเฮ้ยรู้จักเป้าพุ่มไม้ติดปืนน่ะ ฮาขัวเป็นพุ่มไม้ที่โหดร้ายมากครับผมติดปืนไว้ในพุ่มไม้ครับผม เราก็จะขี่มาทางนี้เผื่อมีคนวิ่งมาจากบีมาผม มีไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันจะเจอข้างล่างหนึ่งคนครับผมเฮ้ยเราก็ลอง scope ไปดูเจ็ด โอ้ยมันวิ่งไปแล้วครับผมเดี๋ยวมันทำไม scope ทะลุอ่ะเดี๋ยวลองนี่ scope สีมันทะลุไหมจ้าอุ้ยเขาทะลุเหมือนกันครับผมเราก็โอ้มันทะลุพุ่มไม้เลยนะฮะ สวยพี่สวยกันเลยทีเดียวครับผม เราก็ไปกันต่อครับผมเหมือนมันจะวิ่งลงมานี่นะเมื่อกี้ ยุใส่ละ ไม่เห็นครับผม นี่หาไม่เจอหรือเธอไม่มีฮะโอ้โห หาบ่พอกันเลยทีเดียวครับผมจ้ากว่าไปลี่ยุใส่ครับผมลี่ดีครับ แอบดีเกินนะเธอบางทีอ่ะ เธอกลัวเราทำไมครับผม แค่เป็นกระต่ายน้อยที่ใส่ชุดพรางมาเองห้าขวบเราก็จะขี่รถไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับแต่ไม่มีโอ่งให้ขายครับผมมีแต่รถกับคนครับผม แล้วก็ไปต่อเฮ้ยเหมือนจะมีรถข้างหน้าครับผมกับ airdrop เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้อยู่ข้างๆ airdrop เดี๋ยวผมหันรถกันอุ้ยรอนี่ก็หันยากซะเหลือเกินนะผมมาแล้วยังไงยืนทำอะไรต่ำจากบาทสบโอ้โหรถปิวครับผมขนาดรถยังปิวโอ้โหมันอยู่หลัง airdrop อ้าวจะเอาปะล่ะเยอะอย่ายิงเราอ้าวหาเรื่องบ่ตัวหาเรื่องบ่อยากได้บ่เรียบร้อย M79 ผ้าเพลินเบิร์นแล้วยิ้มครับผม ไปหวันกันเลยทีเดียวครับผม เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กครับผม ไปหวันบอกแล้วอย่ามาเล่นกับไอ้น้อง เราก็จะไปกันต่อครับผม แถวนี้มีอะไรเนี่ยคนมันหายไปไหนหมดครับผมตอนนี้คนเหลือ6คนลบเราออกเหลือ5เฮ้ยเหมือนจะเจอคนทางด้านขวาครับผมอยู่ตรงเนินเขานายทำอะไรอยู่ตรงนี้จ้าเฮ้ยจะมาเฮ้ยโอ้โห อีกนิดหนึ่งนี่สุยซ้ำไปเล็บนี่ไปเล็บอยู่ก้อยนี่อีกนิดเดียวก็ต่ำแล้วเดี๋ยวเอ๊ะดีปัดดิโทอ๋อลงมาดิเอายิงโอ้โหเป็นก้าวมายิงว่ะเฮ้ยบงเจ็บนะเว้ยบงเจ็บเอ้าเฮ้ยชุดพังเอ้าโอ้โหอะไรจะพังง่ายขนาดนั้นไปเสร็จแล้วล่ะป้าที่โทษว่ามันยิงอยู่ชุดพังเฮ้าโอ้โหมันยิงชุดพังผมแตกเลยอะครับโอ้ย แตกเลยล่ะครับโอ้ชุดพรางผม ยาก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็จะขึ้นไปดูว่ามันไปไหนแล้ววะเฮ้ย โอ้มันน่าจะอ้อมแล้วมั้งป่านนี้นะ อ้อมแล้วล่ะ บ่เห็นวะหรือมันอ้อมมาทางนี้หรือเปล่า ไม่มีนะผมว่ามันน่าจะอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะ เรามี sense ครับผมเรามี sixth sense ครับผมเพราะว่าฝั่งนี้มันไม่โผล่มันต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆครับผมอ้าวนั่นไง ไอ้หนูจะไปไหนจ๊ะหือเอาจะทำอะไรนอนทำอะไรเรามันหลบไม่ได้หลังหินนะลาก่อนครับผมจดจำไว้เป็นบทเรียนนะจ๊ะว่าหินก้อนนี้มันหลบบิ๊กฟูดไม่ได้ครับผมเป็นยังไงล่ะน้องจือบอจือบอใจเหรอจือบอจดจำแล้วนำไปใช้สองเอ้ยโอ้ติดกกไม่ห้าขวบไม่เป็นไรครับผมเราวิ่งเอาก็ได้ครับผมโอ้โหเราจะได้โอ้โห ภาพ18บวกนะครับกางเกงในนี่ใส่บ้างไหมครับถามหน่อยน่าจะใส่อยู่นะครับอะไรจะสั้นขนาดนั้นครับผม <laughs> ห้าขวบ แล้วทางนี้มีคนไหมเนี่ยลงสีวงก็บีบมาลงสีนะผมอ้าวตอนนี้คนเหลือ2คนนะครับลบเราออกก็เหลือ1ครับผมเหมือนจะผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนะฮะจาก sixth sense ที่ ผมได้แบบว่าสั่งสมประสบการณ์ครับผมประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์นะผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่า ข้างบนเนี่ยเป็น position ที่ดีครับผมเหมาะสำหรับการซุ่มยิงครับผมแต่ว่าเสียใจด้วยนะจ๊ะวงบีบลงมาข้างล่างจ้า บอกเลยว่าพี่ได้เปรียบสุดๆไอ้น้อง เฮ้ยมันจะเจอข้างบนนะผมจะเจอ ยิงไม่โดนสักเม็ดหาขวาเฮ้ยออกทางขวานี่ไงมันมองเห็นแบบนี้ครับผมเอาดูไว้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเราต้องโยกครับผมเพราะว่ามันเล่น AW ครับผม จะมันจะเจ้ยมันจะเอ้ยโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเอาจังไงเอายังไงเอาโยกโยกให้ออกซ้ายรู้ไหมพี่มีสโคไอ้หนูจะไปหลบไม่ได้หรอกจะไปหลบหลังใบไม้เหรอโอ้โหจะทำอะไรออกมาดิเอาบ้าละโอ้จะเฮ้ยโอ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 ้ยเดี๋ยววงบีบดากวงบีบดากโอ้จ้อยเฮ้ยเดี๋ยวขอวงก่อนขอวงก่อน จะมาเถิดนี่เอาบ้าละเอาบ้าละเอาบ้าละโอ้ยยาก็ไม่มีแต่ว่าใจสู้ครับผมใจเกินร้อยครับผมยิ่งกว่า150ครับผม180กันเลยทีเดียวผมเจ้าบอล่าเอาบอล่าโอ้โหยิงแต่ถุยยิงติดแต่ต้นไม้ครับผมยิงแต่อะไรวะ วงก็จะบีบแล้วนะอีก20วินะผมนะจะลงไม่ลงถ้าไม่ลงก็ตายถ้าลงก็ตายครับผมอะไรก็ตายมามอบตัวซะดีๆครับผมเดี๋ยวเจอรู้จักไหมเนี่ยชุดสวยนะครับนี่ชุดนี่เหลือล้วเข้าหัวไป82เอายังไงจะเอาปะล่ะโอ้โหยิงติดแต่ต้นไม้ครับผมกูก็ว่ากูออกไปเยอะอยู่นะออกจากต้นไม้อันติดอีกแล้วโอ้ติดอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้โห สับสโคบแบบติดเอาติดเอาครับผมห้าหัววงก็บีบแล้วไม่ใช่มันอย่างเงี้ยดอกไอ้มันใส่จุกไอ้ไปไหนไปไหนละจ๊ะไปไหนจะเอายังไงจะเอายังไงเฮ้ยปาดที่โทเรียบร้อยลากก่อนครับผมตอนนี้ก็ฆ่าไป6นะครับ กิโลก็6นั่นแหละ5ขวบไงก็ โอ้ยก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละวันนี้ก็ไม่เกลือครับผมเราก็สามารถไปลุ้นกันได้นะครับแค่ อันละ60เพชรเองครับผม Lucky Royale นะครับผม ผมก็ลุ้นไปแค่2ครั้งเองได้เลยครับผมโอ้สงสัยวันนี้ดวงดีนะผมและผมก็จะไปลุ้น ไอ้เจ้าหมวกด้วยนะครับไอ้หมวกที่มัน2หมวกอะไอ้หมวกอันนั้น2อันนะเห็นเปล่า ก็ติดตามรับชมได้ในคลิปต่อไปนะครับผม ก็สามารถไปลุ้นกันได้นะฮะ ทั้งหมวกทั้ง Lucky Royale นะครับผม ตอนนี้ก็มาคนเดียวเฟี้ยวๆเลยครับ เดี๋ยวมาหลายคนมันจะแบบว่าไม่คล่องตัวนะ <laughs> หักหัว ก็ไม่เป็นไรครับผมคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผมก็จะเน้นแบบว่ามารีวิวเฉยๆนะยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า